ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับทางด้านน้องโบ๊ทนะคะจากศิลปิน AF ค่ะรู้สึกว่าตรงนี้นี่กระชุ่มกระชวยหัวใจไม่ต้องหาหมอแล้วค่ะ
ครับผม
<laughs> นะคะถามก่อนรับไปกี่สายแล้วคะน้องโบ๊ทคะ
โอ้ยรับมาเรื่อยๆเลยครับคือโทรศัพท์ก็จะแบบดังเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีสายเข้ามาบริจาคเขียนไปหลายใบแล้วฮะ
ค่ะ นะคะความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างที่ได้มาช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในวันนี้ค่ะ
ใช่ รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการรับบริจาคนะครับคือเราตอนแต่ก่อนเด็กๆนี่ดูอยู่บ้านว่าเอ๊ะเขารับบริจาคกันไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มานั่งณจุดนี้เหมือนกันครับผม
เอาละค่ะให้เชิญชวนนิดนึงนะคะในการที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาบริจาคกับโบ๊ทเยอะๆเลย
ครับผมอยากให้โทรกันนะฮะเข้ามาร่วมบริจาคครับผมให้ถือว่าช่วยมนุษย์โลกด้วยกันนะครับคนที่เขาป่วยนี่เขาก็เจ็บนะฮะ ก็ช่วยๆกันให้เขาหายแล้วกันเนาะ ครับผมเยอะๆครับบริจาคเยอะๆครับผม
ค่ะ ค่ะมาที่ศิลปิน AF อีกหนึ่งท่านนะคะน้อง
ครับผมครับมาเร็วครับครับผม
ริ วนะคะอยากบริจาคหัวใจให้พี่บ้างไหมคะ
ครับ โอ้โห
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งเป็นไงคะวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าอยู่
สบตาพี่ได้ค่ะ
ครับก็ตอนที่ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเราก็นั่งดูจากทางบ้านอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขารับโทรศัพท์กันไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาทำบุญแบบนี้บ้างครับ
สบตาค่ะ ค่ะให้เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนคลับ
ครับ
AF ของน้องริวเนี่ยนะคะ
ครับ
บริจาคเข้ามาเลยค่ะ
ครับก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับผมเราสามารถทำบุญกันได้ง่ายๆนะครับผมเพียงโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับผมแล้วก็อยู่ที่เราจะบริจาคนะครับเพราะว่า คือมีหลายคนครับที่เป็นเกี่ยวกับทางโรคแบบนี้ครับผม
ค่ะที่ยังต้องการเงินในการรักษาอยู่นะคะถ้ารักริวก็อย่าลืมบริจาคผ่านทางริวด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ ครับผม
พูดให้นิดนึง
ครับครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะไปที่ฝากฝั่งของศิลปินสาวบ้างดีกว่านะคะน้องพลอยใสนะคะสาวสวยของเราจาก
อืม
AF เช่นเดียวกันค่ะพลอยใสวันนี้เป็นไงบ้างคะรับไปกี่สายแล้ว
ได้หลายสายค่ะประมาณ4-5สายค่ะ
แล้วเวลาเขาโทรมาเขาจำได้ไหมเอ๊ะเสียงพลอยใสอะไรอย่างเงี้ยจำได้ปะ
<laughs> เมื่อกี้ยังนะคะเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ฟังทางบ้านค่ะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือเรามารับบริจาคหัวใจป่ะครับ
ค่ะ
ถ้าพี่
<laughs>
<laughs>
อยากจะบริจาคอะไรเงี้ยได้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ <laughs> นี่ มาร่วมทำบุญ
เอาบริจาคเงินได้แต่
เงินได้
บริจาคเงินได้
ว่าหัวใจไม่รับอืมครับ
ค่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะพลอยใสจ๋า
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่กำลังฟัง ดูรายการตอนนี้นะคะก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะก็ถือว่าช่วยกับมนุษย์โลกด้วยกันนะคะก็สำหรับคนที่ต้องการอยู่เขาก็กำลังลำบากก็อยากให้ช่วยเหลือกันค่ะ
อืม
น้องด้านนี้บ้างดีกว่านะคะท่านนี้บ้างเลยค่ะแนะนำ
ดี
สวัสดีครับ
ตัวเลยค่ะ
เบนซ์ครับ F12 ครับ
ค่ะตอนนี้ไม่ต้องรับโหวตนะคะรับบริจาคค่ะน้องเบนค่ะ
ครับรับบริจาคครับ
ค่ะเป็นไงบ้างให้เชิญชวนเลยค่ะน้องเบน
อ๋อของเบนก็เชิญชวนนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับคนไทยด้วยกันนะครับช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะครับผมคนละเล็กคนละน้อยได้หมดเลยครับผมแค่มีน้ำใจช่วยเหลือคนไทยด้วยกันแค่นั้นครับ
ค่ะ แต่ผ่านทางเบนต้องหลักแสนเท่านั้นนะคะค่ะหลักหมื่นไม่รับนะคะใช่ไหมคะ <laughs> ผ่านทางหมายเลขนี้นะคะหลักแสนเลย
ไม่รับครับผม ครับผม
นะคะ หนุ่มข้างๆบ้างดีกว่าหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่งค่ะเชิญชวนท่านผู้ชมบริจาคเลยค่ะ
ครับผมก็นะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะช่วยกันทำบุญเนาะก็อยากให้มาร่วมกันเยอะๆครับเพราะว่ามันเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่มากๆเนาะ300
ค่ะ
ชีวิตนะครับผมก็อยากจะ ให้ไงอะมาทำบุญด้วยกันกับพวกเรานะครับจบนะครับ
ค่ะ
มาเยอะๆครับ
ก็ หมายเลขนะคะตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของหน้าจอนะคะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบริจาคกับศิลปิน
ครับ
AF นะคะทั้งวันนี้มากันกี่ท่านเอ่ยครบเลย
โอ้วันนี้ 10ครับ
10 ท่านเลยนะคะ
มี 2 ท่านไม่สบายครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งสาวๆกันบ้างดีกว่านะคะรบกวนส่งไมค์ให้สาวสวยของเรา สวยมากเลยนะคะสองท่าน
สวยมากเลยค่ะ
แพ้พี่นิดนึงนะคะวันนี้
<laughs> ค่ะ
ค่ะเชิญ ให้แฟนๆร่วมกันบริจาคเลยค่ะ
ค่ะก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วนะคะ ง่ายมากเพียงแค่โทรศัพท์เข้ามานะคะ อยากจะให้ช่วยกันบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจเนาะเพราะว่ายังมีอีกหลายคนเลยค่ะที่ต้องการแบบว่า ค่ารักษาพยาบาลตรงนี้นะคะ ก็ช่วยๆกันแล้วกันนะคะ ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทั้งประชาชนทั่วไปด้วยค่ะอยากช่วยกันบริจาคค่ะ
ค่ะ
โรคหัวใจเป็นโรคที่ต้องใช้เงินในการรักษาเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ใครที่พอมีใครที่พอจะแบ่งปันคนไทยด้วยกันค่ะ ยังไงช่วยผู้ป่วยโรคหัวใจด้วยนะคะ
ค่ะพี่เปอร์คะสำหรับเหล่าศิลปินดาราของเรานะคะก็ยังคงรอรับสายบริจาคอยู่นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
02 270 2233 50 คู่สายนะคะ
ครับ แล้วก็รวมถึงเบอร์สุขภาพก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ด้วยที่ 022702339 อีก 20 คู่สายด้วยกันนะครับ
ช่วงนี้เข้าสู่เกมใช่ไหมคะพี่เปอร์คะ
ใช่ครับ